สวัสดีครับพบกับทีเด็ด Livescorethai ประจำวันที่ 2 เมษายน 2564 วันนี้มีคู่เด็ดทั้งหมด 2 คู่ด้วยกัน คู่ที่ 1 เบอร์มิงแฮมพบสวอนซี เวลาตี 2ตรง คู่ที่ 2 เลบันเต้พบฮูเอสกาเวลาตี 2ตรงเช่นกัน มาดูคู่แรกกันเลย เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวอนซีซิตี้ในสนาม เซนต์แอนดรูทิลเลียนโทฟี่ มาดูความพร้อมทีมกัน ฝั่งเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมของกุนซือลีโบเยอร์ เพิ่งจะบุกพ่ายยับให้กับวัตฟอร์ด 0-3 สำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามารบกวน นั่นหมายความว่าขุมกำลังทั้งหมดอยู่กันครบคาดว่าโบเยอร์ เตรียมจัดทัพในระบบ 4-4-2 โดยมีสกอตต์ฮอร์แกนกับลูคัส จุสคิวิสผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้า ขณะที่ ราคิม ฮาร์เปอร์กับ อีวาน ซุนยิส รับจ็อบคุมกลางตามระเบียบ มาดูฝั่งทีมเยือนสวอนซีของกุนซือสตีฟ คูเปอร์ เพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับคาร์ดิฟ 0-1 ทำให้ 2 เกมที่ผ่านมาปราชัยรวด สำหรับสภาพทีมล่าสุดก่อนลงสนาม จะไม่มีชื่อ สตีเวน เบนดา พอล อาริโอลา จอร์แดน มอริส กับเลียม คัตเลน สี่แข้งเลี่ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดี คาดว่าคูเปอร์เตรียมวางหมากในระบบ 3-4-1-2 โดยมีมอร์แกน วิเทเกอร์ กับจามาลโล คงคู่รักสกอร์ในแดนหน้าตามสูตร ถ้าสร้างเกมนี้ ต้องยอมรับว่าทีมเยือนสวอนซีเหนือกว่าชัดเจน แม้ว่า 2 เกมท้ายจะออกทะเลไปสักหน่อย แต่สถานการณ์ในตารางบีบบังคับให้พวกเขาต้องเดินหน้าลุย 200% เพราะกำลังจะไล่อันดับ 2 อย่างวัตฟอร์ดไม่ทัน ประกอบกับโจทย์วันนี้สวอนซีก็ไม่ถือว่าฟอร์มแรงอะไรนัก หลังปราชัย 3 จาก 4 หนท้ายในลีก และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ8ตุงอีกด้วย นอกจากนี้สถิติการพบกัน 3 ครั้งที่ผ่านมา ก็เป็นตราลูกโลก ที่แพ้ไปถึง 2 หน แบบไม่ชนะเลยเสมอ 1 ดูทรงแล้วน่าจะเสร็จอาคันตุกะ บุกชนะได้แน่ ฟันธงจัดไปครับสวอนซี ผลการแข่งขันที่คาดสวอนซีชนะ 2-1 ราคาบอลสวอนซีต่อ 0 ต่อ 0.5 มาดูคู่ต่อไปกัน เลบันเต้เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮูเอสกาในสนามซิอูดัตเดอบาเลนเซีย มาดูความพร้อมทีมกัน ฝั่งเจ้าบ้านเลบันเต้ของกุนซือปาโกโลเปส เพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเรอัลเบติส 0-2 สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนาม จะไร้เงา ไอตอร์ เฟร์นันเดส คอเกมิรามอน และนิโคล่า บุกเซวิช สามแข้งเดี้ยง ที่เข้ามาสมทบกับกอนซาโล เมเรโร โคเซ่ กัมปัญญา และเนมันยา ราโดยา เหล่าตัวเจ็บหน้าเดิมคาดว่าโลเปสเตรียมจัดทัพในระบบ 4-4-2 โดยมีเซกิโอ เลออน กับ โรเก้ มาร์ตี้ควงคู่รัสกรในแดนหน้า และใช้มิคาเอล มาซา กับเอนนิส บาร์ดี้ รับจ็อบคุมกลางตามระเบียบ มาดูฝั่งทีมเยือนฮูเอสกาของกุนซือปาเซต้าเพิ่งจะเปิดรังเจ้าโอซาซูน่า 0-0 ทำให้ 4 เกมหลังสุดในลีกยังไม่ชนะใครเลยสำหรับสภาพทีมก่อนทำศึก ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจาก กัสตอน ซิลวา กับ อันโตนิโอ บาเลรา สองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดี คาดว่า ปาเชต้า เตรียมวางหมากในระบบ 3-5-2 โดยมีซันโด รามิเรส กับราฟามี ผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้ ดาบิด เฟเรโร มิเกล ริโก้ กับไคเม่ เซโออาเน่ เป็นสามประสานแดนกลางคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลัง ทัศนะของเกมนี้การหนีตกชั้นของทีมเยือนฮูเอสกา ยังคงดำเนินต่อไป แม้ 4 เกมหลังสุดจะไม่ชนะใครเลย แต่การเผชิญหน้ากับเชลตาวิโก้พวกเขาพ่ายสู้ได้ 3-4 ส่วนอีกเกมที่ปราชัยคือการบู๊เดือดบาร์เซโลนา ยิ่งไปกว่านั้นด้านเจ้าถิ่นเลบันเต้ก็ลอยลำสบายตัวไม่ต้องกลัวตกชั้น แถมการลุ้นติดท็อป 6 ลุ้นโควต้าไปเล่น ถ้วยยุโรปก็น่าจะยากด้วย ฉะนั้น แรงกระตุ้นน้อยกว่าผู้มาเยือนที่มุ่งหวังหนีตายชัดเจน ตอกย้ำด้วยสถิติการพบกัน 5 เกมท้ายจากทุกรายการ ด้านเจ้าบ้านไม่เคยเอาชนะได้เลยสักครั้ง ซึ่งเสมอ 4 แพ้ 1 เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมทั้งคู่ แนะนำอยู่รองลุ้น 2 มุมคุ้มกว่า ฟันธงจัดไปครับฮูเอสกาผลการแข่งขันที่คาดเสมอ 0-0 ราคาบอลเลบันเต้ต่อ 0-0.5 หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ